สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม
สวัสดีพี่นอกอีกหนึ่งรอบนะครับผมเดี๋ยวรบกวนพี่นอกนะครับ
ครับผม
ฝากชื่อร้านแล้วก็เบอร์โทรร้านด้วยครับผม
ครับร้านบุญช่วยไม้นานาพันธ์นะครับตั้งอยู่ที่ตลาดลงทอจอหอนะครับ
ครับผม ครับผม
เบอร์โทร 0858516740 นะครับสามารถ add ไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะครับ
นี่นะครับวันนี้นะครับพี่น็อกหรือจ่าน็อกเรานะครับก็ได้นำนะครับน้องโชคเก้าชั้นนะครับ
ครับผม
มาที่ตลาดเซฟวันด้วยแล้วก็ได้เปิดจำหน่ายกับเพื่อนๆด้วยนะครับผมนี่สวยงามมากๆและได้ข่าวว่าบางต้นนี่คือโดนปิดไปแล้วด้วยเห็นไหมเพราะว่าด้วยความที่ร้านของพี่เขานะครับไม้นี่คือคัดลายและมีความสวยงามจริงๆแข็งแรงด้วยนะครับผมรับประกันเลยนะครับร้านนี้ เดี๋ยวรบกวนนะครับพี่นำเสนอเอาเป็นตัวนี้ก่อนนะครับให้เพื่อนๆดูเลยตัวนี้เป็นโชคเก้าชั้นดำเนาะ
ครับ โชคชั้นดำนะครับแล้วก็จะด่างทุกใบนะครับแต่ว่าต้นนี้ส่วนมากผมเอาไว้ในร่มนะครับก็เริ่มเอาออกแดดแล้วนะครับช่วงนี้เพราะว่าหมดฝนแล้วนะครับ
นี่ ครับ ครับผม ครับผม
สีแดงๆเขาก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับผมนี่เขาเริ่มขึ้นมาแล้วนะนี่นะครับเริ่มติดมาแล้วด้วยสวยงาม
ตอนคืนอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ
ใช่ครับ
ที่จริงด่างทุกใบนะครับ
นี่ แล้วใบใหม่ก็มาแล้วใบใหม่ก็ด่างเลยนะนี่
ใช่ครับแต่ว่าผมเอาใส่รถมา
พอมาเลยแบบมีตำหนินิดหน่อยเนาะตัวนี้
แล้วเขาหัก ใช่ครับใช่แล้วเขากำลังออกช่อดอกนะครับเนี่ย
ครับผมใช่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 นี่ไงกำลังขึ้นแล้ว
ช่อดอกกำลังขึ้นนะครับ เนี่ยครับกำลังขึ้น
นี่
ขึ้นช่อดอกนะครับตัวนี้
ตัวนี้น่าจะอยู่ในกระถางราวๆ15 นิ้วเลยตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับใช่ ตัวนี้ 9,000 บาทครับ
9,000 บาทเท่านั้นเองเหรอ
ครับผมใหญ่มากครับ
ทุกคน มันใหญ่มากเลยนะดูนี่
ใหญ่ ใหญ่
ดูดิรบกวนยกให้พี่ๆดูหน่อยครับผมว่าเขาใหญ่ขนาดไหน โอ้มันใหญ่มากเลยนะทุกคน
ใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่
9,000 บาทเองเหรอทุกคน
ใช่ครับใหญ่มาก
โอ้ราคาคือดีนะนี่ โอเคครับผมสวยด้วย
ใบสวยนะครับผม
มาที่ตัวนี้เนาะตัวนี้ลักษณะใบแปลกๆนะทับทิมจันทร์ไหมครับนี่
ตัวนี้ทับทิมจันทร์ครับผม
นี่หุ้ยสวยมากลักษณะจะเป็นใบยาวๆสีมิ้นๆนะสวยแบบนี้เลยนี่
จันทร์
ให้ดูความงามของเขาเลยนี่ตัวนี้ก็น้องก็อยู่ใน ไซส์8 นิ้วเนาะราคาเท่าไหร่ครับพี่
8 นิ้วครับ 5,000 บาทครับ
5,000 บาทเท่านั้น ทุกคนทับทิมจันทร์ราคา 5,000 บาท ใครยังไม่มีสะสมนะเจแนะนำแล้วก็เชียร์หนึ่งตัวนะครับด้วยความที่ลักษณะมีเอกลักษณ์ใบที่สวยงามแล้วก็สีสวยงามแบบนี้เลยทับทิมจันทร์
ความสวยครับตัวนี้ครับผม
5,000 บาท
ต่อมาครับ
เรามาที่ต้นนี้ครับ
ตัวนี้นะครับด่างส้มนะครับ
ด่างส้มไม้เมล็ดไหมครับ
ไม้เมล็ดครับผม
ไม้เมล็ดเลยนี่
ส่วนมากร้านผมจะเป็นไม้เมล็ดนะครับ
ไม้เมล็ดหมดเลยเนาะนี่โหด่างสวยมาก
แต่ถ้าต้นไหนไม่ใช่ไม้เมล็ดผมก็จะบอกนะครับ
ก็จะแจ้งเนาะเป็นยกยอดหรือเมล็ดเนาะนี่
แจ้งอีกที ครับผม
ลายดีๆแบบนี้เลยนี่สวยมากสวยมากสวยมากตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ 2,900 ครับ
2,900 บาท 2,900 บาท
ใช่ครับผม
โอ้โห
ตัวนี้ไม้เมล็ดนะครับ
ไม้เมล็ด และสีดีด้วยนะนี่สีสวยมากมาที่ตัวโอ้โหชมพูเลย
ต้นนี้สวยนะครับก้านชมพูเลยนะครับแต่ว่า
สวยมาก
น้องเขาจะเลี้ยงยากหน่อยนะครับตัวนี้
สวยมากทำไมเหรอครับ ด้วยความที่เขาด่างจัดเนาะ
ใช่ครับแล้วก็สเตียทุกใบเลยนะกระจายแบบโอ้
นี่ ใช่มันเป็นด่างที่สเตียเนาะน้องไม่ค่อยมาแบบฮาร์ปนะ
ใช่ครับ
นี่
เลี้ยงยากนะครับ
สวยมากสวยมากนี่พี่เขาขอออกตัวก่อนนะเลี้ยงยากหน่อยนะนี่ก็ให้ดูตำหนินะครับตามนี้เลย
ใช่ครับ แล้วก็ใบนี้นะครับที่ตัดออกช้ำนะครับ
นี่ นี่เท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้ 6,900 ครับ
6,900 บาทเท่านั้นนี่
สวยนะครับสวยสวย
สวยสวยทุกคนคือเขาไล่สีสวยด้วยนะนี่
ฟอร์มดี ไม้เมล็ดเหมือนกันนะครับ
นี่ไม้เมล็ดนะครับ
สวยทุกใบเลยนะครับ
สวยงามมากๆเลย
แต่ว่าเลี้ยงยากหน่อยนะครับ
ครับผม
ก้านแดงปัดเลยครับ
ครับผม นี่
ชมพูชมพูหน่อย
สวยงามมากๆนะครับ
ชมพูนะครับ ต่อมานะครับตัวนี้จะเป็นไม้ยอดนะครับ
ตัวนี้มายอดแล้วสีสวยด้วยนะนี่
สวยสวยมากนะครับ
โอ้ยสีสวยมากไล่คือดีมากไล่สีคือดีมากนี่
ใช่ครับ
นี่สวยๆแบบนี้เลยตัวนี้
ตัวนี้สวยมากครับหน้าไปทำสายมากนะครับ
ใช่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 คือสวยจริงอ่ะเดี๋ยว
เป็นไม้ยอด
ขอแสงนิดนึงอู้สวยมากจริงทุกคนคือมีความดุดุดักดักเนาะนี่โอ้โหแบบ
ใช่ครับ
ตัวนี้8 นิ้วราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ 8,000 บาทครับ
8,000 บาทเท่านั้น โอ้ราคาแบบดีนะคุ้มค่าแล้วกับความสวยจริงๆนี่
ใช่ครับ
8,000 บาทอ่ะมาต้นต่อไปครับ
ต่อไปนะครับ
โอ้ตัวนี้ก็สวยลักษณะใบยาวๆแบบนี้
อันนี้ฟอร์มสวยมากนะครับตัวนี้แล้วก็ลายเขาโหดมากนะครับเป็นชมพูนะครับ
ครับผม
จะชมพูถ้าได้แดดอีกนิดนึงจะสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้
สวยงามมาก โอ้ยสวยงามมากเลยอ่ะ
แล้วก็ <laughs> ที่จริงกระถางเขาควรจะเป็น12 นิ้วได้เลยครับ
ใช่มันควรจะ ต่ำๆ12ได้แล้ว
แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับ
นี่ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ 6,900 ครับ
6,900 บาท
สวยมาก
ทุกคน
ตัวนี้ฟอร์มดีด้วยนะครับ
6,900 บาทเชียร์เชียร์แล้วฟอร์มดีน้องสเตียด้วย
สวยมากนะครับ
ลักษณะน้องสวยมากนี่ ลักษณะน้องสวยมากเลย
สวยจริง
6,900 บาทเท่านั้นโอ้โห
ส่วนต้นนี้ ปล่อยไปแล้วนะครับเนี่ย
อุ้ยน้องก็ขึ้นชมพูนะนี่
ชมพูครับชมพูทุกใบเลยนะครับสวยมาก
นี่ อันนี้น้องมีเจ้าของแล้วนี่ตัวนี้ปล่อยไปที่ราคาเท่าไหร่ครับขอกระซิบหน่อย
มีเจ้าของแล้วนะครับตัวนี้ อันนี้ขอไม่บอกนะครับ
อ๋อขอไม่บอกขอไม่บอกเนาะนี่
ครับครับอันนี้ขอไม่บอกเพราะว่าเราปล่อยแล้วนะครับ
เราปล่อยไปแล้วเนาะโอเคไม่เป็นไรครับ
ครับครับผมครับครับ ตัวนี้ก็ปล่อยแล้วนะครับ
โอ้ยตัวนี้ก็ปล่อยแล้วตัวนี้ก็สวย อุ้ยสวยทุกตัวเลยใครที่ไปได้ไปนี่คือ
ปล่อยแล้ว
อุ้ยยินดีด้วยนะครับนี่คือสวยๆทุกตัวเลยนี่
ปล่อยแล้วนะครับ สวยมากนะครับ
กระถาง 8 นิ้วไซส์สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่สวยงามมากๆเลย
สวยมากนะครับ
ครับผมต้นต่อไปเลย
อันนี้เป็นสนิมส้มนะครับ
สนิมส้มเนาะ
กำลังไล่สีขึ้นมาเลยครับด่างทุกใบนะครับด่างกระจายด้วยนะครับ
นี่ สวยงามมาก
ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่าต้นจริงจะเห็นสวยมากเลยนะครับ
ครับผมราคาเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้ 4,900 ครับ
4,900 บาท
ใช่ครับสวยมากไม้เมล็ดนะครับเนี่ยครับ
ครับผมอุ้ยนี่
ทุกต้นเลยนะครับ
ยกยอดได้แล้วด้วยนะนี่
ฟอร์มดีนะครับฟอร์มดี
แต่ว่าให้เขาโตอีกสักนิดเนาะค่อยยกเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
นี่ มาที่ต้นเล็กหน่อยนะอีกต้นหนึ่ง
ตัวนี้ก็กระจายดีนะครับ
ตัวนี้ก็ใจดีอยู่เหมือนกันนะอุ้ยชมพูมาแล้ว
ชมพูมาแล้วนะครับ
ชมพูมาแล้ว
ทุกใบเลยนะครับ
นี่ชมพูมาแล้วนี่เดี๋ยวขอไฟขอแสงหน่อยครับนี่
อาจจะไม่ค่อยเห็นนะ ตัวนี้
เนี่ย
1,500 บาทนะครับ
1,500 บาทเท่านั้นโอ้โห ราคาดีมาก
สวยมากนะครับ
ครับผม
ต้นจริงจะติดชมพูทุกใบเลยนะครับ
ครับผมมาที่ต้นต่อไปครับ ตัวนี้ก็ไซส์เล็กๆเนาะ
เล็กๆสวยมากนะครับอันนี้เป็นด่างส้มนะครับ
น้องด่างส้มเท่าไหร่ครับ
ครับเป็นดำส้มตัวนี้เอาไปสัก990แล้วกันครับ
990 บาท
ตอนนี้
ทุกคน990 บาทน่ารักมาก
สวยมากนะครับสวยๆครับสวย
โอ้ราคาดีมาก990 บาท
สวยมากนะครับ
สวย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 มาต้นต่อไปเลยครับ
ครับผม ตัวนี้จะเป็นลูกผสมทับทิมสยามนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกผสมของทับทิมสยามนะครับที่พี่เขาบอกเดี๋ยวขอแสงหนะครับผมเอ็นนิดนึงเข้าแสงหน่อยเนาะ
เขาจะ ชมพู ชมพูกระจายทุกใบเลยนะครับ
โอ้ยสวยสวยสวยนี่ต้องให้เห็นแสงเนาะว่าเขาสวยขนาดไหน
ถ้าได้แดดอีกสักหน่อยนะครับ
นี่โอ้โหนี่เจต้องโฟกัสให้เลยนี่นะถูกทุกใบเลยตัวนี้ 8 นิ้วเท่าไหร่ครับ
จะสวยมากนะครับ ทุกใบเลยนะครับทุกใบทุกใบ อันนี้ 4,900 ครับ
4,900 บาทเท่านั้นเองเหรอ
ครับ ก้าน
กั้นแดงเป็ดเลย
แป๊บเลยนะครับ
4,900 จริงเหรอ
ใช่ครับจริงครับจริงครับตัวนี้
โอ้โห
ต่อมานะครับไซส์ใหญ่ๆเลยครับ
บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มพี่เบิ้มเราตัวนี้ออกสีสนิมเนาะใช่ไหมแต่มันแดงเนาะ
ตัวนี้ สนิมครับแต่ว่าเขากระจายชมพูทุกใบนะ
สนิมแดงๆเนาะ
เป็นเม็ดฝนทุกใบเลยนะครับ
ใช่โอ
ลายดี้มากนะครับตัวนี้ดีจริงๆนะครับ
ยแล้วดูไซส์ดิ เจไล่ให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ย
แต่ส่วนมากเวลาไลฟ์จะไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ต้นจริงอ่ะ
ใช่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 
สวยมากนะครับสวยสวยจริงครับ
ต้นจริงไงก็อยากให้มาดูมากเลยว่ามันสวยมาก
สวยแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับ
นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ 9,900 ครับ
9,900 ทุกคนไม่ถึงหมื่นถ้าสมมติมีคนอยากต่อรองนี่ได้ไหมครับ
สวยจริงครับ
ลองพูดคุยกันดู
ทัก ครับพูดคุยทางไลน์นะครับหรือว่าทักผ่านน้องเจมาก็ได้นะครับ
ได้โอเคครับผมโอ้9,900ทุกคน
สวยมากครับต้นนี้สวยมาก
แม่พันธุ์เลยทำแม่พันธุ์นะนี่
จะบอกว่าสวยจริง ครับ ต้องดูต้นจริงอะครับ
ครับผมต้นต่อไปเลย
ในไลฟ์ไม่ค่อยเห็น นะครับนะ
เดี๋ยวให้พี่เขาไปด้านในเนาะ
ครับผม เอาตัวนี้ก่อนนะครับ
ตัวนี้น้องเหลืองๆเนาะ
เรืองๆครับเรืองๆสวยมาก
นี่ทุกคนสำหรับที่แบบว่าใครอาจจะไม่ได้แบบชอบสีชมพูหรืออยากเลี้ยงแบบสีแปลกๆก็จะเป็นสีเหลืองตัวนี้เลยสวยมาก
ไม้เมล็ดนะครับส่วนมาก
มาเมล็ดโอ้โหทุกคนดูพื้นใบคือแบบว่าเนี่ยนี่คือเขียวจริงๆใบสีเขียวมันต้องอยู่พื้นใบนะ
ครับ
<laughs> สวยมากอ่ะ
ตัวนี้ 3,000 บาทครับ
ไซส์แบบนี้ เท่าไหร่นะ
3,000 ครับ
3,000 บาท
ครับผมไม้เมล็ดนะครับ เหมาะทำแม่พันธุ์มากนะครับ
ยกยอดได้แล้วด้วยนี่จะเหมาะทำแม่พันธุ์น้องมอมันสวย
ครับผม
3,000 บาท
สวยครับสวยสวยสวย
ต้นต่อไปครับ
ส่วนตัวนี้ปล่อยไปแล้วนะครับ
วันนี้ไปแล้วด้วยโอ้ยสีชมพู
ไปแล้วชมพูจัดๆเลยนะครับตัวนี้
จัดๆแบบนี้เลยแล้วชมพูสเตียด้วย
ใช่ครับไม้เมล็ดนะครับความ
กระถาง20 นิ้ว 15 ถึง 20 นิ้วโอ้โหสวยมาก
สวยนะครับสวยสวย ถ้าดูตอนกลางวันจะเห็นความสวยของเขา
ครับผมสวยมากๆเลยต้นนี้โหทุกต้นที่ได้ไปคือสวยมาก
สวยมาก กระถางสุดท้ายนะครับ
โอ้สวยมากทุกคนเดี๋ยวรบกวนพี่ขยับให้เข้าแสงนิดนึง
ฟอร์มดีนะครับ สวยนะครับฟอร์มดีนะครับ
โอ้ เนี่ย ทุกคน
เป็นครีมออกส้มๆนะครับแล้วก็มีอมชมพูด้วยนะครับ
ใช่ เนี่ยโอ้โหให้ดูใกล้ๆเลยเจ๊ดูใกล้ๆ
มีความแบบยังไงล่ะสวยในตัวของเขาครับ
สวยงามมากดูใบนี้สวยมาก
สวยทุกใบเลยนะครับ
สวยทุกใบ สวยทุกใบเจบอกเลยการันตี
ฟอร์มดีนะครับฟอร์มดีฟอร์มดีครับ
โหรากฟูด้วย
ฟอร์มใหญ่ฟอร์มดีนะครับ
รากฟูแล้วนะนี่
ไม้เมล็ดนะครับ
มาเมล็ดรากฟูตัวนี้ครับ
ตัวนี้15,000 บาทครับ
15,000 บาทเท่านั้น
ครับผม
ทุกคนแม่พันธุ์สีสวยขนาดนี้รออะไรล่ะครับ
สวยมากนะครับ หมอทำสายมากนะครับตอนนี้สวย
โอ้โหสวยมาก
หนักครับนะ
นะแล้วตรงเลยครับ ทุกคนร้านนี้คือแบบว่าคัดแม่พันธุ์จริงๆนะถ้าใครติดตามเจจะรู้นะทุกคนว่าโชคเก้าชั้นถ้าเจแบบว่าเอ่ยปากชมนี่คือ มันต้องสวยและสุดจริงๆนะทุกต้น
ถ้าสนใจแม่พันธุ์ก็มีจำหน่ายนะครับสวยๆใหญ่ๆนะครับ
นี่
ที่ร้านนะครับ
ครับผม
ไปดูได้นะครับ ที่ตลาดลงทอจอหอ
อันนี้เดี๋ยวรบกวนพี่ฝากร้านนะครับอยู่ที่ไหนครับ
ครับผม ครับฝากร้านบุญช่วยไม้นานาพันธุ์ด้วยนะครับที่ตลาดลงทอจอหอนะครับ
ครับผม ครับผม
เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0858516740 นะครับ
ครับ
สามารถ add ไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะครับ
โอเคครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะนี่โชคเก้าชั้นสวยๆหรืออยาก
ครับผม
คุยหรือการนัดส่วนตัวก็ สามารถติดต่อพี่น็อกหรือจ่าน็อกเรามาได้เลยนี่
สอบถามหรือ ปรึกษาเรื่องโชคเก้าชั้นได้นะครับ
โชค ก็ได้ด้วยนะไม่ซื้อก็ปรึกษาได้
ครับใช่ครับยินดีให้คำแนะนำครับผม
นี่ยินดีให้คำแนะนำด้วย
ครับผม
นี่นะครับอย่าลืมนะครับตลาดลงทอจอหอนะร้านเขาพี่เขาอยู่ที่นั่นนะครับถ้าจะเข้าไปก็ติดต่อสอบถามพี่เขาก่อนได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น็อกหรือจ่าน็อกมากๆครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ